สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับผม อ่ะ วันนี้ก็พา จะพามาดูเจ้าม้าขาวกันหน่อยครับ ได้ข่าวว่ามาวิ่งงานอยู่แถวแถว สายสิบดูซิว่าอยู่ไหน ฮะ อยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ ไปไหนหมดเนาะเฮ้ย รถพี่แต้มนี่ เย่รถเสียแต้มครับ จอดอยู่นี่ น้องนนท์ล่ะ โอ้ย ปาด เรียบร้อย เจ้าม้าขาวครับฝนตกครับ อืมเขาจอดกันแล้วได้นี่ นู่นครับ โอ้ ฝนตก จอดแล้วนู่น ม้าขาวอยู่ในนู่นครับ ทำไงอ่ะ รถพี่แต้มก็จอดอยู่ด้านนอกนี่แหละ อืม สายสิบนี่ฝนตกเพิ่งหยุดครับนี่แดดเพิ่งออก ทางเข้าก็จะเละครับ โอ้ no แล้วน้องนนท์อยู่ไหนอ่ะ ฮะ เนื่องจากครับฝนตกครับนู่น ดูมืดตึ๊บเลย อยู่ด้านนอกครับ แล้วก็รถเข้าไปไม่ได้ด้วย อืม นี่แหละรถพี่แต้มจอดอยู่ด้านหลังผมนี่แหละ เห็นไหม เรือจบข่าวพระราชสำนักครับ ฝนตกมาวิ่งงานไม่ได้เลยน้องนนท์ ว่าจะพา เอฟ ซี มาดูน้องนนท์วิ่งงานซะหน่อย รถกระบะก็เข้าไปไม่ได้แล้วไงลื่น ฝนตกแป๊บเดียวน่าจะตกไม่หนักมั้งหรือว่าตกแรงก็ไม่รู้ครับ นู่นนะมืดตึบมาอยู่นู่น จบข่าวพระราชสำนัก ยกดำเป็นแถวแล้วนะ แต่ สูงครับ นู่นมาขาวนะ ยกดำอยู่นู่นครับมาขาวครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้หรือเปล่าเพราะเป็นเวลาจะบ่ายสองนะครับ จะบ่ายสองแล้ว น้องนนท์น่าจะมาวิ่งงานอยู่ที่นี่วันแรกครับ วันนี้วิ่งวันแรกหรือเปล่า เราก็ลงไปไม่ได้นะครับผม ทางเข้านี่เละตุ้มไปอะไรครับ ทีมงานพี่แต้มครับหรือว่าทีมงานเสียทูนหรือเปล่าใช่ไหม ที่พี่แต้มมาวิ่งอยู่เนี่ย ผมว่าน่าจะใช่นะ เอาไงดีทุกคนจะไปไหม ฝนก็จะมาอีกแล้ว ทำจบข่าว พี่แต้มก็เลยไม่กล้าลุกเข้าไปแน่นอนเลยมาถึงฝนตกเลยตัวเป็นจอดไว้ข้างนอกครับ สงสัยว่ารถทีมงานนั้นออกมาไม่ทันครับ ฝนถล่มหนักก่อนพี่แต้มก็เลย รถจอดไว้ข้างนอกนี่แหละ กำงานเข้ากำ เฮ้อเฮ้อ แดดออกครับ โอ้ควาย ควายตัวสั่น อ่าบ่หนาวบ่ร้อนเลยบ่ ฮะ ไม่หนาวเลยเหรอ นี่ก็อยู่สายสิบครับ สายสิบเหนือครับ ที่นางนนท์มาวิ่งวันแรกครับ ได้ข่าวว่ามาวิ่งจะพา เอฟ ซี มาดูหน่อยอู้แต่ฝนมามืดตึ๊บเลยนะ อู้แต่ทางนู้นตกแรงมากเลยนู่น นู่นตกแล้วนู่น จัดไปครับ น่าจะไม่ได้วิ่งแล้วยามบ่าย พี่เต็มพี่แต้มนี่ดีนะว่าไม่ได้รถเข้าไปจอดนอกถนน เข้าไปนี่จบข่าวออกไม่ได้แน่นอนครับ กำ นี่น่าจะขุดสระนะอยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้ฝนก็ อย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย วิ่งมั่งหยุดมั่งครับ ถ้าวิ่งออกได้ก็สบายครับ ถ้าวิ่งไม่ได้นี่ก็ต้องจอดแบบนี้แหละทุกคนหน้าฝนต้องทำใจครับ แต่พรุ่งนี้ค่อยมาดูก็ได้ ถ้าพรุ่งนี้วิ่งงานพา เอฟ ซี มาดูใหม่ครับ วันนี้น่าจะจบข่าวแล้วแหละ ฝนก็น่าจะมาตกอีกครับ มืดมาแล้ว ไม่เหลือครับ ผมว่าตกแน่นอนครับ ไปครับ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ